สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ พวกเรากลุ่ม C10 นะคะ จะมาแสดงความคืบหน้าในการทำโปรแกรม 180 IQ นะคะ ตัวโปรแกรมนี้นะคะจะเป็นหน้าแรกที่เมื่อเราเข้าเว็บมานะคะ เข้าเว็บมาในเกม จะขึ้นแสดง User นะคะ ให้เราใส่ User เข้าไปนะคะ แล้วก็ทำการล็อกอินนะคะ เราจะมาดูโค้ดนะคะ โค้ดของหน้า โค้ดหน้าล็อกอินนะคะ จะใช้ภาษา HTML นะคะ และก็ PHP ในการเขียนนะคะ HTML นี่ก็คือ head นะคะ ก็คือเป็นหัวข้อ 180 IQ นะคะ แล้วก็เป็น background ในส่วนของ body นะคะ แล้วก็มีการใส่สีนะคะที่ตัวเกม 180 IQ นะคะ แล้วก็ส่วนของ PHP นะคะ จะทำการรับค่ามาจากด้านของ HTML นะคะ เป็นตัวแปรนะคะ แล้วก็ไปเก็บใส่ไว้ แล้วก็ไปแสดงผลในนี้นะคะ ในตารางของ Data นะคะ อันนี้นะคะ สมมุติว่าเราใส่ชื่อไปว่า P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  นะคะ แล้วก็ทำการล็อกอินนะคะ ตัวระบบนะคะก็จะส่งข้อมูลไปขึ้นว่า ID ที่ 2 แล้วก็แสดงหน้า waiting ให้รอนะคะ แล้วข้อมูลก็จะส่งมาใน Data นี้นะคะ ก็จะขึ้นว่า ID 2 PPPP ต่อไปนะคะในส่วนของหน้า waiting หรือหน้ารอนะคะ จะเป็นการใช้ PHP นะคะในการติดต่อข้อมูลฐานข้อมูลกับ MySQL ซึ่งตัวอักษรก็จะทำการกระพริบกระพริบนะคะ แล้วก็หน้านี้ก็จะกระพริบทุกๆ 3 วินาทีนะคะ แล้วเมื่อข้อมูลตรงนี้ waiting อันนี้นะคะเมื่อมาหน้า waiting นะคะ ก็จะขึ้นปรากฏถ้าเกิดว่าหน้าพวกผู้คุมหรือว่าหน้าอาจารย์นะคะ กดคำสั่งว่าเริ่มเกมนะคะ ก็จะไปที่ 1 นะคะ แต่ถ้ายังไม่ก็จะขึ้นว่า 0 แล้วก็หน้าขึ้นหน้า waiting รอไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราให้เป็น 0 นะคะ แล้วเรามาทำการล็อกอินนะคะ ใส่ชื่อไป อันนี้นะคะ เมื่อเราใส่ค่าเท่ากับ 0 เข้าไปนะคะ ก็จะขึ้นกระพริบ Please Waiting รอตลอดเวลานะคะ ต่อไปนะคะ เราลองมาเปลี่ยนใส่ 1 ดูนะคะ แล้วก็ลองใส่ชื่อเข้าไปดูนะคะว่าหน้าเว็บก็จะขึ้น Please Waiting อยู่สักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็จะขึ้นมาหน้าเว็บของผู้เล่นเลยนะคะ ในการรันเลขนะคะ ส่วนนี้จะเป็นการที่เราจะรันเลขให้ผู้เล่นนะคะ ได้คิดเลขกัน แล้วตรงนี้นะคะจะให้ผู้เล่นนะคะ ได้ใส่ตัวเลข แล้วก็เลือกเครื่องหมายค่ะ พร้อมกับส่งคำตอบนะคะ โดยคำตอบนะคะ ก็จะเชื่อมมาที่ answer ตรงนี้นะคะ ในส่วนของ answer นะคะ ก็จะเป็น ID แล้วก็คำตอบนะคะ แล้วก็ user ของคำตอบนะคะ ในส่วนของ question นะคะ ก็จะเป็นคำถามนะคะ หน้าของผู้เล่นนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการรันเลขนะคะ แล้วก็ในการเลือกคำตอบนะคะ เป็น option นะคะ ในการเลือกตัวเลข แล้วก็เลือกบวกลบคูณหารนะคะ การ random ตัวเลขนะคะ จะใช้โค้ดส่วนนี้นะคะ ในการ random แล้วก็ติดต่อฐานข้อมูลนะคะ ทั้งหมดเลย กลุ่มของพวกเรานะคะ ก็ขอจบการรายงานความคืบหน้าเพียงเท่านี้นะคะ